สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่มึง ก็มึงอยู่ในกล้องอยู่แล้ว อยู่ได้
อยู่นี่ได้ไง เมื่อกี้เรายังอยู่มาเลอยู่เลย
ไม่นะเมื่อกี้กูเรียนอยู่
โอเคเหรอ
คือเป็นเก้า
ไม่ไม่เราเพิ่งกลับมาจากมาเลค่ะ
เราวับมา
ใช่โอเคอันนี้ไปผ่านไป
วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไร
เรื่องเรื่องการแต่งกาย
ของของใครเอ่ย
ของใครนะ
ของคนมุสลิมนะคะ
ใช่ค่ะ
Tell me why do you still love me?
ก็คือเป็นการแต่งกายของคนศาสนาอิสลามที่เป็นมุสลิมก็คือโดยจะเริ่มจากการแต่งกายการแต่งกายของผู้หญิงนะคะก็คือผู้หญิงมุสลิมเนี่ยจะต้องปกปิดเรือนร่างร่างกายของตัวเองปกปิดเอาเราะห์นะคะ
อ่า
ชื่อภาษาอาหรับอะค่ะก็คือผู้หญิงจะต้อง
yeah
ปกปิดเรือนร่างแต่สามารถเปิดเผยได้เฉพาะใบหน้าแล้วก็ฝ่ามือสองสิ่งนี้ผู้หญิงสามารถเปิดเผยได้นะคะและในส่วนของผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะต้องปกปิดร่างกายเหนือสะดือลงมา ค่ะ แล้วก็ผู้ชายเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่นะคะคือผู้ชายเนี่ยเขาห้ามแต่งตัวที่เสื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าไหม
อืม
แล้วก็ทองคำเพราะเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามเนี่ยไม่อนุญาตให้ใส่นะคะ
ทองคำนี่เป็น ทองคำนี่เป็นเครื่องประดับ
ใช่ค่ะไม่สามารถที่จะใส่ได้
อืม แหวนทองอะไรนี่ใส่ไม่ได้นะคะพี่ชาย
จ้า
เพราะว่า
เพราะว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเขาห้ามใส่คือตามบัญญัติของศาสนาตามกุรอานที่บันทึกไว้
อ๋อ แปลออก
ค่ะเราเป็นมาเลยก็
ก็คือเราเคยเรียนศาสนามาค่ะ
ใช่เราเรียนปอเนาะค่ะค่ะแล้วคุณล่ะคะคุณได้เรียนศาสนาบ้างหรือเปล่า
อุ้ย
โอเคอันนี้ไปผ่านไปทีนี้เรารู้ในเรื่องของการแต่งกายโดยพื้นฐานถูกหลักตามศาสนาของศาสนาอิสลามทั้งชายและหญิงก็คือการปกปิดออเราะห์หรือการปกปิดร่างกายเนี่ยค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้เราจะมาพูดถึงการแต่งกายของ
เด็กสามจังหวัด
เด็กสามจังหวัดการแต่งกายของเด็กสามจังหวัดเนี่ยจากการที่เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย
อือฮึ
การแต่งกายของเขาจะดูแฟชั่นดูทันสมัยคุณเห็นด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรคือเฟรชั่น
Oh no oh sorry
Fresh.
<laughs> โอเคอันนี้ไปผ่านไปทีนี้เรามาพูดถึงการแต่งกายของเด็กสามจังหวัดเนี่ยจากที่พวกเราได้สังเกตเนี่ยเพราะว่าหนูเป็นคนอ่า คนอะไรอะ
ขี้เสือก
ก็กี้เสือกไงเรามนุษยวิทยาเราต้องเสือกเสือกมากไหม
มาก
ใช่เพราะถ้าเราไม่เสือกเราจะไม่รู้
เรื่อง
เออโอเคกัน โอเคอันนี้ไปผ่านไปจากที่สังเกตดูแล้วเนี่ยการแต่งตัวของเขาเนี่ยจะแบบแฟชั่นหน่อยทั้งการเป็นผ้าผมเสื้อที่มันเป็นลูกไม้การระบายโทนสีการใส่กระโปรงเนี่ยเขาเขาตามทันแฟชั่นของเหมือนแบบเหมือนเขา adapt อะแบบจากเกาหลีอะไรแบบนี้สไตล์แบบเกาหลีเลยแบบน่ารักนี่เด็กสามจังหวัดเวลาแต่งตัว
แต่ว่าแต่ว่าเด็กผู้ชายที่สามจังหวัดจากที่ฉันสังเกตเห็นเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะมีการแต่งกายแบบเหมือนวัยรุ่นเมกา
ใช่
อ่
ได้รับ
ใช่จะมี
า
ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกซะมากกว่า
แนวจะเป็นจะเป็น
อ่
อืม
ในส่วนของผู้ชาย
า
แนว street เออใช่
อ่าจากจากเห็นการแต่งกายแล้วจะรู้สึกว่าเด็กสามจังหวัดจะดู soft ดูละมุนดูนุ่มนวลซึ่งซึ่งซึ่งเรามาอยู่ที่นี่เราค่อนข้างที่จะชอบการแต่งตัวของเด็กที่นี่มากๆเพราะว่ามันดูน่ารักมันดูละมุนมันดูแบบทันสมัยใช่แบบสามารถแบบเดินเข้ากรุงได้แบบไม่ไม่ต้องอายอ่ะมึงเข้าใจปะ
มันมันดูดี
อืมอืมเขาคุมเขาคุมโทนเก่งเขาเขา
เออ ใช่กรุงโทน
คือฉันคิดว่าเด็กสามจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะแบบประยุกต์แฟชั่นได้เก่งเหมือนกับ่ว่าไปเที่ยวตลาดนัดแบบรูซามิเลเขาไปซื้อเสื้อมือสองแต่ว่าเอามา
ใช
adapt เอามาปรับแล้วก็แต่ว่า
ใช่
ถึงว่าจะเป็นสายแฟชั่นแต่ยังอยู่ในกรอบของศาสนาอยู่อันนี้
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่โอเค
ฉันชอบมาก ก็มันมันดูสวยมันดูเลิศมันดูดีด้วย
โอเคอันนี้ไปผ่านไปหลังจากที่เรากลับมาจากมาเลเนี่ยจากการสังเกตแล้วเราก็ไปดูการแต่งกายเห็นการแต่งกายของเขาเป็นยังไงบ้างคะนึกไม่ออกตามเพื่อนค่ะอ่าเด็กก่อนก็ได้อ่ะ
มาเลยใช่ เด็กเหรอเด็กเขาไม่ใส่ผ้าคลุมกันเนาะไป
ใช่ใช่
เนาะ
ฉันเห็นอ่ะตอนที่ไปละหมาดอ่ะแล้วก็เด็กอ่ะแบบเด็กผู้หญิงอ่ะเขาไม่ค่อยใส่ผ้าคลุมกันอ่ะแต่ว่าเหมือนจะถามว่ารู้ได้ไงก็เขาไปกับแม่เขาที่ไปละหมาดเนาะถามว่าถ้าเขาไม่ใส่ผ้าคลุมก็อาจจะเป็นพุทธก็ได้แต่แต่คือที่ที่สถานที่ที่เห็นก็คือเขาไปกับแม่แล้วแม่เขาละหมาดแต่ว่าเด็กเขาจะไม่ค่อยใส่ผ้าคลุมกันแต่ถ้าเป็นเด็กถามจังหวัดเป็นยังไง
ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อย
เขาใส่ใช่แบบเหมือนเหมือนพ่อแม่เขาให้ใส่
คือให้ใส่ตั้งแต่เด็กพอเกิดมาก็แบบเห็นว่าเด็กตัวเล็กๆมันจะใส่ผ้าคลุมเนี่ยน่ารักนะเออชอบไปไหนก็คือใส่ผ้าคลุมตลอดเงี้ย
มันน่ารักใช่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  นี่มีความรู้สึกว่าที่เขาไม่ใส่อะเพราะว่าแบบคุณแม่น่าจะให้ความสำคัญกับเด็กกันเพราะว่าเหมือนว่าประเทศมาเลย์เขาจะอยู่ในเส้นศูนย์สูตรนั้นมันจะเป็นประเทศที่ร้อนกว่าประเทศไทยประมาณนึงเขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเด็กใส่เด็กอาจจะร้อน
อ่า อ่าอ่ะ เออใช่ใช่
แต่ว่าสงสารลูกเอ็นดู
ก็ได้ ใช่เหมือนแบบเด็กอาจจะไม่ได้มีความอดทนมากนะ
อ๋อ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่เคร่งศาสนาหรือว่าอะไรแต่ว่ามันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เอื้อให้เขาก็ยังไม่ต้องต้องให้เด็กต้องคุมรีดคุมขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เพราะมันเรียนรู้ได้เหรอ
ใช่โอเคอันนี้ไปผ่านไปต่อไปการแต่งตัว วัยของวัยรุ่นของมาเลจากที่เราไปมาเราพบเห็นยังไงบ้าง
ก็คือสำหรับตัวเรานะคิดว่าแบบ การแต่งกายของวัยรุ่นมาเลเนี่ยจะมีความคล้ายของสามจังหวัดเนี่ยอยู่บ้างเหมือนกับว่าแฟชั่นอยู่แต่ว่ามันจะเป็นสีแบบแสดกว่านะบางครั้งเหมือนกับว่าผ้าคลุมของเขาเนี่ย
เขาไม่ได้คุมโทนนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันไม่
จะเน้นสีสันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนสามจังหวัด
ใช่ใช่บางทีการแต่งตัวเขามันมันแล้วแต่สถานที่ด้วยแต่ว่าเหมือนถ้าเราไปเที่ยวปกติเหมือนเที่ยวปกติเหมือนมันจะไม่ใช่เป็นเป็นพื้นที่ของศาสนาอะไรเงี้ย การแต่งตัวถ้าที่ปกติก็จะแต่งเหมือนกางเกงยีนแต่งเหมือนบ้านฉันเลยแบบกางเกงยีน
เขาก็แต่งดีนะจากที่เราสังเกต
แต่งดี
อ่าฮะ
ใช่ใช่เพราะเราไปไปในเมืองด้วยแหละการแต่งกายเขาอย่างเงี้ยพอไปต้องพอต้องเที่ยวอะไร
เหมือนที่เราไปตึกไปตึกแฝดนะ
ใช่
จากที่สังเกตแบบคนปกติอะไรเงี้ยหมายถึงว่าคนวัยรุ่นคน วัยกลางคนอ่ะเขาก็แบบแต่งตัวแบบ ก็ดีนะเออดีมากแบบเหมือนคนในกรุงอะไรอย่างเงี้ย
ดูดีใช่ ฉันคิดว่า มันเป็นกับสถานที่ด้วยอ่ะมันต้องคำนึงถึงสถานที่ที่จะไปแบบต้องแต่งตัวให้เหมาะสมให้ดูดีกับบางทีอาจจะด้วยฐานะหรือว่าอะไรของเขาด้วย
เราไปเชิงมนุษย์แล้วเนาะเราเราค่อนข้างที่เจาะลึก
อีกแล้ว มาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์บอกว่า
มันมาแล้ว
ในฐานะนักมนุษยวิทยาได้ได้อะไรพูดซิโอเคอันนี้ไปผ่านไปอ่ะต่อไปช่วงวัยขึ้นมาหน่อยวัยกลางคนไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เนี้ย สามสิบเก้าจนถึงห้าสิบแล้วเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
มันเห็นความแตกต่างได้ชัดมากเลยเนาะ
ใช่ของมาเลยเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเนี่ยของคนแก่นิดเนี่ยสีเรื่องสีเนี่ยเห็นได้ชัดเลยของเขาจะสีฉูดฉาดสีม่วงสีชมพูสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เรื่องลายด้วย
ใช่ลวดลายต่างอย่างต้องแต่งตัวแบบ ลายดอกอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็มันจะเป็นเซตเป็นเซตอย่างเงี้ยก็แต่งเออแล้วก็ผ้าผ้าคลุมอย่างเงี้ยโอเค เห็นเห็นเห็นอะไรอีกบ้าง
แต่ว่าการแต่งกายของเขาเนี่ยจะดึงดูดมากเลยแบบในเรื่องของลายอะไรประมาณนี้
คนที่มีอายุแต่หลังกายมันยังคงความเป็นมาลายูอยู่ความดั้งเดิมอยู่ใช่ปะแต่ถ้าเหมือนเป็นวัยรุ่นอะความแฟชั่นความแฟชั่นความทันสมัยอะไรจะเข้ามาเงี้ย เพื่อนลอยก็ โอเคอันนี้ไปผ่านไปแล้วการแต่งตัวของคนสามจังหวัดในช่วงของวัยผู้ใหญ่แตกต่างหรือเหมือนกันยังไง
ไม่เหมือนนะเขาไม่ค่อยแต่งกันแล้วอะอาจจะมีแต่งบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้แต่งสีที่มันแบบฉูดฉาด
เท่ากับของมาเลอย่างนี้โอเค
เธอเธอคิดว่าเป็นเพราะอะไรที่เขาแต่งกันอะไรทำไมอะไรเงี้ย
ฉันมองว่ามันเป็นเดิมอะ อดีต เขาหรือลายเสื้อผ้าชุดมาลายูเขามันจะเป็นแนวสีนั้นอะแล้วพอคนแก่อะเข้าใจปะคนแก่มันก็จะติดแบบเออฉันแต่งแบบนี้ฉันชอบแบบนี้แล้วมันติดมาจากนั้นน่ะก็จะปะเหมือนชุดของเขาอาจจะเป็นสีฉูดฉาดของมาเลอะตามที่หาข้อมูลมาพอหาข้อมูลควบคู่กับการหาข้อมูลแล้วทีนี้มาพบเจอเออใช่ว่ะมันเป็นตามที่เราหาที่ว่าสีมันฉูดฉาดเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นในทั้งหมดทั้งสามช่วงวัยเนี่ยการคงความเป็นมาลายูมากที่สุดนั่นก็คือการแต่งตัวของคนแก่คือช่วงวัยที่เป็นผู้ใหญ่วัยกลางคนอะไรแบบนี้
อืม
ใช่ลายผ้าการใช้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยโอเค
เครื่องประดับ
ขอให้ทายว่าเธอคิดว่าที่เห็นนี้คือใคร เขาแต่งตัวเพื่ออะไร
ลาย
จะฟิล
แต่งงานปะเธอดูนี่นะ
เออใช่ไม่ได้โวย
เธอไม่สังเกตเธอเป็นนักมนุษยวิทยาไม่ได
โง่มาก้ บูลลี่ก่อนบูลลี่โอเคอันนี้ไม่ผ่านไป
แล้วถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยพวกเธอชอบแบบการแต่งกายของผู้สูงอายุของคนมาเลกับสามจังหวัดเนี่ยชอบของใครมากกว่า
ถามความคิดเห็นส่วนตัวเลยเนาะฉันชอบของมาเลยฉันดูมันมันดูเป็นเซ็ตดูเขาแต่งตัวเป็นดูสะอาดดูมีฐานะนิดนึงอ่ะ
ใช่ ใช่เธอคิดเหมือนฉันเลยฉันรู้สึกว่าเออ
ใช่ จากที่ไปเที่ยวพวกเราไป
แบบการแต่งตัวเขาดูดีอ่ะแบบมันไม่ค่อยเหมือนบ้านเรา
เราเราเรายุ่งคิดว่าไง
ตัวที่ชอบของสามจังหวัดมากกว่าเพราะว่ามัน
สามจังหวัด
มันไม่ได้ฉูดฉาดคือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบบชอบชอบใส่สีที่มันแบบมันไม่ฉูดฉาดอยู่แล้วแล้ว
อ่าอ่าอ่า
สีพื้นพื้นอะ
เออพอไปอยู่นู้นนะมันจะแบบโอ้แสบตาทำไมมันแบบมันมันมัน
เออเออทำไมต้องขนาดนั้นวะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
อลังการเกินเหรอ
ใช่แต่เราก็ไม่ได้ไปตัดสินเขาว่าแบบเขาผิดนะแต่แบบว่าเราชอบแบบ
ใช่ใช่ เราชอบแบบไหนนี่นี่นี่ความคิดเห็นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ว่า
อืม
ล้วน
no drama
ล้วนแล้วแต่การแต่งกายของเขาก็คือยังไงมันก็ยังอยู่หลักของศาสนาอยู่ดีอ่ะคือมันก็ควบคุมอ่ามันใส่ผ้าคลุมเสื้อแขนยาวกระโปรงยาวกางเกงขายาวอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ไม่หวาไม่ไม่ล่อแหลมเกินจนเกินไป
อืม
โอเคอันนี้ไปผ่านไปจากทั้งหมดทั้งมวลที่พวกเราได้นั่งพูดกันแลกเปลี่ยนแล้วก็การแสดงความคิดเห็นเราก็เห็นว่าการแต่งกายของประเทศมาเลเองแล้วก็ของสามจังหวัดเองเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันแต่ก็มีความต่างอยู่บ้างเล็กน้อยเหมือนกันในในการแต่งกายถ้าเหมือนถ้ามองเหมือนเนี่ยมันก็คือแบบ
ถ้าปกปิดเนาะ
การปกปิดยังยังยังปกปิดเหมือนกันแต่ที่มีความแตกต่างเรื่องของสีสันฉูดฉาดแล้วก็ความเป็นแฟชั่นแฟชั่นอ่าที่มันที่มันแตกต่างกันสุดท้ายแล้วเป็นการแต่งกายที่อยู่ในขอบเขตของศาสนาคือมันปกปิดทั้งหมดและด้วยของพรมแดนด้วยมาเลกับสามจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือมีความเป็นมาลายูการแต่งกายวัฒนธรรมการแต่งกายเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันค่ะ
อ่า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 
เพราะฉะนั้นแล้ว
แล้ว
เหมือน และแตกต่าง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งกายของมาเลเซีย
อือฮึ
คล้ายคลึงกันแต่แตกต่างนิดหนึ่งค่ะ มันต้องมีประโยคเด็ดลงท้ายอ่ะ
ในความเหมือนก็ยังมีความต่าง
โอเคอันนี้ไปผ่านไปสุดท้ายนี้ก็แค่อยากจะบอกว่าอ่าเราสามารถแต่งตัวได้ตามแบบที่เราชอบเราสามารถแสดงความเป็นตัวเองได้ได้เต็มที่ทั้งในเรื่องของแฟชั่นที่เราชื่นชอบทั้งในเรื่องของการแต่งกายเราอาจจะมีแนวแนวการแต่งกายที่มันแตกต่างกันบางคนอาจจะชอบแบบเกาหลี earth tone บางคนอาจอันนี้อาจจะชอบแบบ dark dark แบบใส่กางเกงแบบโทนดำนิดนึงอันนี้อาจจะชอบแบบ น่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งสมมติเนี้ยการแต่งกายของแต่ละคนมันแตกต่างกันแต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะ อยากให้แต่งกายอยู่ในหลักของศาสนาเนาะเบเนาะ เราต้องแต่งกายอยู่ในหลักของศาสนาเพราะฉะนั้น วันนี้อากาศดีมากค่ะ โอเคอันนี้ไปผ่านไป